ฝันเห็นขวาน หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองเห็นขวานหรือกำลังใช้ขวานอยู่ ทายว่าจะมีศัตรูแต่จะทำอะไรเราไม่ได้ หากผ่านพ้นไปได้ก็จะมีโชค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ